สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากับการรีวิวเด็กชายดีมูมาในธีมของ E.T. นะคะ ตัวนี้นะคะพอออกมาเห็นแว็บแรกเนี่ยทำให้ภาพจำวัยเด็กของเราเนี่ยย้อนกลับมาเลย ตอนที่พ่อเปิดวิดีโอเรื่อง E.T. ให้ดู เด็กๆสมัยนี้ไม่รู้จักวิดีโอเทปแล้วมั้งคะ <laughs> แต่ E.T. นี่ถือว่าเป็นเรื่องอมตะมากเลยนะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคสมัยนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้จัก E.T. กัน ทั้งๆที่หนังเรื่องนี้ก็ไม่เคยมีการเอากลับมาทำใหม่ใช่ไหมคะ ถ้าผิดบอกเราทีนะ เราจำได้ว่า E.T. นี่เป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีลักษณะหัวโตตาโตใช่ไหมคะ คอยาวยืดหดได้ แขนเขาก็จะยาวๆ แต่ว่าขาเขาจะสั้น ส่วนช็อตไฮไลท์นี่คงหนีไม่พ้นตอนที่ขี่จักรยานลอยขึ้นไปในอากาศ แล้วมีดวงจันทร์เป็นภาพ background ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์ลายเส้นของ Universal นะคะ Pop Mart แล้วก็ Dimoo World เขาก็จะเขียนว่า ET The Extraterrestrial นะคะ แปลว่านอกโลกใช่ไหมคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราเพิ่งสังเกตว่า The Extraterrestrial หรือว่า ET มันเป็นชื่อย่อมาจากคำนี้อะคะ ใครรู้บอกเราทีนะ อันนี้เราไม่เคยรู้เลยจริงๆ แล้วเขาก็เขียนว่าเขากลัว เขาตัวคนเดียว แล้วก็เดี๋ยวนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน เขาจากบ้านมาไกลถึง 3 ล้านปีแสงใช่ไหมคะ อันนี้ก็การผจญภัยของเขาบนโลกนะคะ มาแกะดูข้างในกันค่ะ มันแกะยากมากเลยค่ะ เราชอบไอ้แพ็กเกจตอนที่เป็นดีมูตอนพินอคกิโอมากกว่า ที่มันเปิดด้วยเป็นตัวแม่เหล็กเหมือนเปิดหนังสืออะค่ะ แบบนี้มันแกะยากมากเลย กว่าจะแกะได้นี่สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย เปิดมาสิ่งแรกที่เห็นก็เหมือนเป็นการ์ดนะคะ เป็นดวงจันทร์เป็นไฮไลท์ของเขานะคะ มาเปิดดูตัวกันต่อค่ะ ว้าว E.T. น่ารักจัง ยิ้มแบบมีความสุขมาก ตา E.T. ในเรื่องเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันไหมคะ อันนี้เราจำไม่ได้ ตัวนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยทีเดียวนะคะเนี่ย ล้อของเขาแน่นอนว่าต้องหมุนได้อยู่แล้ว ของ Pop Mart นี่ไม่ว่าจะ figure ตัวเล็กตัวใหญ่นี่ อะไรที่เป็นล้อนี่เขาจะหมุนได้ทุกตัวเลยนะคะ ยังไม่เคยเจออันที่หมุนไม่ได้ ตอนนี้เรามี dimoo ครบเป็นแก๊งสามช่าแล้วนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างเอ่ย ครั้งหน้าเราจะมาแกะอะไรกันต่อ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ